ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟิลิปเชื่อไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเตรียมสะสางเรื่องสัญญาใหม่ซาลาห์ก่อนอำลาลิเวอร์พูล เควินฟิลิปเชื่อว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้อำนวยการสโมสรของลิเวอร์พูลทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกต้องการที่จะสะสางปัญหาเรื่องสัญญาใหม่ของโมฮาเหม็ดซาลาห์ก่อนที่เขาจะอำลาทีมไปหลังจบฤดูกาลนี้ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค แม้ว่าเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเอ็ดเวิร์ดจะประกาศเตรียมสละตำแหน่งผู้จัดการหลังจบซีซั่นโดยทางสโมสรได้เตรียมแต่งตั้งให้จูเลียนวอร์ดเข้ามารับช่วงต่อแทนเป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามฟิลิปก็เชื่อว่าในช่วงเวลาที่เหลือนั้นผู้บริหารหนุ่มรายนี้ต้องการที่จะเคลียร์ปัญหาเรื่องสัญญาใหม่ของโมซาลาห์ให้เรียบร้อยซึ่งเป็นงานสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูล ไม่ต้องสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาต้องการที่จัดการเรื่องสัญญาของซาลาห์ก่อนที่จะอำลาสโมสรไป ผมแน่ใจว่าเขากระตือรือร้นอย่างมากที่จะดำเนินการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยผมคิดว่าผู้คนอาจจะพูดว่าช่วงเวลาของเขากับลิเวอร์พูลนั้นมีรอยด่างพร้อยหากซาลาห์ไม่เซ็นสัญญาใหม่กับสโมสรและย้ายทีมหลังจบซีซั่นซึ่งผมมองว่ามันจะไม่เป็นเช่นนั้นแน่ งานที่เขาทำนั้นมันน่าทึ่งมากและเขาก็ทำหน้าที่ในการสรรหานักเตะเข้าสู่ทีมได้อย่างยอดเยี่ยมในสายตาของผมซึ่งคุณไม่สามารถพรากสิ่งนั้นไปจากเขาได้เควินฟิลิปกล่าว ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังปีศาจแดงวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลว่าที่อาร์เซนอลแพ้ลิเวอร์พูลยับเยินด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ มีสาเหตุมาจากการที่มิเกลอาร์เตต้าเปิดฉากทะเลาะกับเจอร์เก้น คล็อปป์ในช่วงครึ่งแรกนั่นเอง สำหรับเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มอาร์เซนอลยับเยินด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ นั้นผมกล้าพูดเลยว่าจุดเปลี่ยนสำคัญคือตอนอาร์เตต้าเริ่มฟาดปากกับเจอร์เก้น คล็อปป์ข้างสนามนั่นแหละ ริโอกล่าวผ่านรายการ ไววิไฟ ทุกคนทราบดีว่าช็อตดังกล่าวอาร์เตต้าเป็นฝ่ายเพิ่มดีกรีขึ้นมาก่อนโดยการโวยวายใส่ทางลิเวอร์พูลซึ่งมันเป็นการกระทำที่ไร้เดียงสาอ่อนประสบการณ์สุดๆโดยเฉพาะการบุกเยือนสนามแอนฟิลด์ที่มีมนต์ขลังแบบนี้ เมื่อคุณเริ่มทำให้บรรยากาศมันดูเดือดขึ้นเหตุการณ์นอกสนามแฟนบอลจะรุมกดดันใส่คุณและนักเตะในสนามจนไม่สามารถระงับอารมณ์ให้นิ่งเป็นปกติได้อีกตลอด เก้าสิบ นาทีผมถึงบอกไงว่ามันคือความผิดพลาดร้ายแรงสำหรับอาร์เตต้าอย่างแท้จริง บางทีผลลัพธ์มันอาจจะแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงหากอาร์เซนอลครองเกมเหนือกว่าและขึ้นนำหนึ่งหรือสองต่อศูนย์ไปแล้ว แต่เมื่อคุณยังไม่ได้เปรียบเจ้าบ้านแถมครองบอลได้ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจึงกลายเป็นเหมือนมีดที่กลับมาทิ่มแทงตัวเองนั่นแหละ อย่างไรก็ตามอาร์เตต้ายังถือเป็นกุนซือมือใหม่ที่ประสบการณ์น้อยหวังว่าเขาจะรับบทเรียนครั้งใหญ่จากการคุมสติไม่อยู่ในเกมนี้ หงส์สนไหมอิสโก้ส่อย้ายหลังราชันยังเงียบเรื่องสัญญาใหม่ อิสโก้ยังรับข้อเสนอสัญญาใหม่จากเรอัลมาดริดและอาจจะย้ายในตลาดเดือนมกราคมนี้หรือเป็นฟรีเอเจนต์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีเหลือสัญญากับราชันชุดขาวเป็นปีสุดท้ายแล้ว และฤดูกาลนี้เขาก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเท่าไหร่นัก เกมล่าสุดที่มาดริดบุกชนะกรานาดา สี่ต่อหนึ่ง มีประเด็นว่าอิสโก้หยุดวอร์มอัพ เนื่องจากทีมงานบอกกับเขาว่าจะได้ลงทีหลังเพื่อนร่วมทีมที่ออกไปวอร์มพร้อมกัน อย่างลูก้าโยวิชและเอดูอาโดคามาวินกา อย่างไรก็ตามสุดท้ายทั้งสามคนก็ได้ลงพร้อมกันในช่วงราวนาทีที่ แปดสิบ และสำหรับอิสโก้นั้นเป็นการลงเล่นนัดแรกตั้งแต่เดือนกันยายน ถึงตอนนี้อิสโก้ได้ลงเป็นตัวจริงในลาลิก้าแค่สองนัด และโกรายงานว่ามาดริดยังไม่ได้ยื่นสัญญาใหม่ให้เขาพิจารณาแต่อย่างใด เอเย่นของอิสโก้เตรียมจะตัดสินใจภายในเดือนหน้านี้ ว่าพวกเขาตัดสินใจรอข้อเสนอของมาดริดหรือไม่ ก่อนคิดจะย้ายออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวนี้ หรือในซัมเมอร์ปีหน้าแบบไร้ค่าตัว หงส์รับสามรางวัล จอร์แดน เฮนเดอร์สัน โมฮาเหม็ด ซาลาห์ และฮาวิเอลเลียต คว้ารางวัลจากการประกาศรางวัลของ North West Football Award สองพันยี่สิบเอ็ด มาครอง โดยเอลเลียตได้รางวัลดาวรุ่งแห่งปีจากผลงานที่ย้ายไปอยู่กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์สด้วยสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา รวมถึงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้กับลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย ส่วนซาลาห์ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ในส่วนของจอร์แดน เฮนเดอร์สันเป็นรางวัลนักเตะที่สร้าง อิมแพคทั้งในและนอกสนาม พร้อมสู้เพื่อตำแหน่งเสมอ อิบราฮิมาโกนาเต้ยอมรับว่าตัวเองไม่มีปัญหาเรื่องการได้ลงเล่นน้อย และพร้อมสู้เพื่อโอกาสในการลงเล่นอยู่แล้ว ผมไม่อยากพูดว่าต้องการลงเล่นมากกว่านี้ มันมีการแข่งขันมากมายในทีม ซึ่งจะไม่สามารถหยุดพักได้อยู่แล้ว ต้องทำงานหนักกันต่อไป เพราะตัวเองยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรทั้งนั้น ถามว่ากังวลเรื่องเวลาลงเล่นไหม ไม่เลย อาจจะมีวิตกเล็กน้อย แต่ตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอลมา มันก็เป็นแบบนี้ตลอดแล้ว ทั้งปารีส เอฟ ซี โซโชหรือไลป์ซิกก็ตาม มันมีการแข่งขันที่รุนแรงเสมอ และผมมักจะทำได้ดี ดังนั้นตอนเซ็นสัญญามาก็บอกตัวเองแล้วว่าจะเป็นการก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่ง พร้อมจะสู้เพื่อให้ได้ตำแหน่งไม่ว่าจะระยะสั้นหรือยาว และจะต้องพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้ด้วย ทั้งนี้โกนาเต้เพิ่งได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง สี่จากสิบแปด นัด โดยกลางสัปดาห์นี้ในเกมกับปอร์โต น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเพื่อให้เจอมาติบหรือเฟอร์กิลฟานไดได้พัก สตีเวนเจอราร์ดนายใหญ่คนใหม่ของแอสตันวิลล่าสนใจดึงเด็กเก่าที่เรนเจอร์เบอร์นาบาราซิตมาเสริมตำแหน่งแบ็กซ้ายในถิ่นวิลล่าพาร์ค เดอะมินเดอร์อังกฤษรายงานว่าบาราซิตเป็นที่หมายปองของเจอราร์ดที่ต้องการเสริมทัพแอสตันวิลล่าในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่กำลังเป็นปัญหา และต้องการซื้อตัวในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลย เจอราร์ดประเดิมคุมทีมแอสตันวิลล่าเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนสองต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยใช้งานแมตต์ทาร์เก็ตลงตัวจริงตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่อดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษและตำนานลิเวอร์พูลต้องการนักเตะเพิ่มในตำแหน่งดังกล่าว เพราะมองว่ายังไม่มีความลงตัว ทั้งนี้บราซิลวัย ยี่สิบแปด ปีก็มีโอกาสย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้อยู่ไม่น้อย คาดว่าค่าตัวอยู่ที่ แปด ล้านปอนด์ เพราะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีสุดของตัวเองกับเรนเจอร์ แต่เจอราร์ดเชื่อว่าจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งของแบ็กซ้ายโครเอเชียจากซีซั่นก่อนที่ช่วยกันคว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ชิพกลับคืนมาได้ คอลัมน์ของเดอะเขา อันตรายจากซาร่าและเทรนต์เจอราร์ดกับวิลล่าและอื่นๆ คอลัมน์ประจำตอนแรกทาง ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม เดอะเขาวิเคราะห์อันตรายจากทางฝั่งขวาของหงส์แดงที่มีโมฮาเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนสตีเวนเจอราร์ดในตำแหน่งผู้จัดการทีมและตอบคำถามบางส่วนจากแฟนบอล เป็นเรื่องดีมากที่ได้ดูทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ในจุดที่ดีที่สุดของพวกเขากับหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของพลังของเขามันเห็นได้ชัดจากชัยชนะที่ขาดลอยเหนืออาร์เซนอลในเกมวันเสาร์ที่ผ่านมา ผมและโมซาลาห์ต่างเล่นเป็นปีกขวาให้กับลิเวอร์พูลแต่นั่นคือจุดสิ้นสุดของความคล้ายคลึงกัน ย้อนกลับไปในวันนั้นผมทำประตูสำคัญสำคัญมากมายและอาจจะเลี้ยงผ่านกองหลังหนึ่งคนแต่การผ่านกองหลังสองหรือสามคนง่ายๆอย่างที่โมทำได้บ่อยๆมันยากกว่ามากสำหรับผมมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่ได้เห็น สถิติของเขาในฤดูกาลนี้ สิบหก ประตูจากหลายๆนัดน่าเหลือเชื่อและตัวเลขสูงมากๆในช่วง สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาเขายังคงพัฒนาและมันต้องให้เครดิตอย่างมากกับโมผู้จัดการทีมและทีมงานของเขารวมถึงนักเตะ ทีมชุดนี้อยู่ด้วยกันมานานมากๆแต่พวกเขายังคงค้นหาความเป็นไปได้ที่จะเก่งขึ้นในทุกๆวัน ซาร่าลงตัวมากกับวิธีการ pressing ของลิเวอร์พูลกับการ pressing ด้วยปีกเข้าไปหากองหลังตัวกลางของคู่แข่งในช่วงเวลาส่วนใหญ่เมื่อลิเวอร์พูลได้บอลเขาจะปักหลักในตำแหน่งของตัวเองน้อยลงนิดหน่อยและนั่นทำให้เขายากที่จะคาดเดา ด้านหลังเขาทางฝั่งขวาคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนที่เล่นในระดับสูงอย่างไม่น่าเชื่อกับซาร่าที่เล่นเข้ามาด้านในนิดหน่อย มันช่วยเทรนต์ได้โอกาสเติมขึ้นสูงในสนามเขาเป็นคนที่สำคัญมากอีกครั้งในเกมกับอาร์เซนอลไม่เพียงแต่สองแอสซิสต์ของเขา เขาเป็นกองหลังที่เล่นเหมือนตัวรุกแต่เช่นกันกับในส่วนของเกมรับเมื่อลิเวอร์พูลเสียบอลบทบาทของเขาในทีมเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าเขาสามารถ pressing สูงมากกองหลังชอบตั้งรับอย่างนั้นมันไม่ง่ายที่จะตั้งรับได้อย่างลิเวอร์พูลขึ้นไปเล่นเกมรับสูงในสนามแต่เมื่อคุณ press ได้ดีมันเป็นเรื่องง่ายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนักเตะอย่างเทรนต์ การเปิดบอลของเขาคือความฝันของนักเตะกองหน้าด้วยเช่นกันมันเป็นแบบเจอราร์ดเมื่อเจอราร์ดจ่ายบอลให้คุณมันไม่สำคัญว่าจะเป็นระยะไหนเขาเล่นบอลได้ตรงไหนก็ตามที่เขาต้องการและเหมือนกันกับเทรนต์ มันเป็นเรื่องเยี่ยมมากที่มีนักเตะอย่างเขาในทีมของเขาถ้าคุณเป็นศูนย์หน้าคุณรู้ว่าคุณต้องตั้งหัวเข้าไปหาลูกบอลและมันจะเป็นประตูนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะมีโอกาสเล่นให้ทีมตำนานของลิเวอร์พูลซึ่งเขาจะได้ครอสบอลเหล่านี้ให้กับผมสัก สองสาม ลูก สไตล์การ pressing ของคล็อปและแอนฟิลด์สร้างเกมที่เหมือนอยู่บนสวรรค์ หนึ่งในคุณภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทีมลิเวอร์พูลช่วงเวลานี้คือวิธีการที่ทีมเล่นด้วยการ press สูงความเข้มข้นของมันวิธีที่พวกเขาเก็บบอลคืนและสร้างสรรค์โอกาสจากมันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก ผมคิดว่าจังหวะ press ของดิโก้โชตาในจังหวะทำประตูที่สองในการเจอกับอาร์เซนอลเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แต่หลังจากที่คุณเก็บบอลกลับมาและต้องการทำให้มันช้าลงเมื่อคุณ press คุณต้องทำมันในระดับ หนึ่ง ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อคุณได้บอลและต้องเอาชนะกองหลังและหลังจากนั้นผู้รักษาประตูคุณต้องใจเย็นขึ้นอีกนิดและทำให้มันช้าลงนิดหน่อยมันเป็นทักษะที่ยากแต่มหัศจรรย์มากที่ได้เห็นไม่เพียงแต่จากโชต้าแต่กับซาลาห์และมาเน่เช่นกัน การได้เห็นว่าแฟนบอลตอบสนองยังไงกับวิธีการที่ทีมเพรสคู่แข่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากเช่นกันมันเป็นแบบเหมือนกับมีคนพิเศษในสนามการรับรู้จากประสบการณ์มันช่วยได้จริงๆที่มีแฟนบอลคอยหนุนหลังเมื่อคุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างลงไปตอนที่คุณเพรสสูง มันยังดีมากที่เห็นไทเลอร์มอร์ตันได้ประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกและเจอร์เก้น คล็อปป์ยังคงให้โอกาสนักเตะชั้นดีจากอะคาเดมี่ในการลงเล่นทีมชุดใหญ่ มันแสดงให้เห็นว่ายังคงมีช่องว่างและพื้นที่สำหรับนักเตะอายุน้อย สตีเวนเจอราร์ดคือผู้นำโดยกำเนิดและน่าจะเติบโตที่แอสตันวิลล่า ต้องขอแสดงความยินดีกับสตีวีที่เริ่มต้นการคุมทีมของเขาที่แอสตันวิลล่ากับชัยชนะในบ้านนัดสำคัญเหนือไบรตัน ผมติดตามเขาตอนอยู่ที่เรนเจอร์และผมติดตามเขานิดหน่อยตอนที่เขาเป็นเทรนเนอร์ทีมเยาวชนที่ลิเวอร์พูลมีทุกอย่างที่พร้อมสำหรับการเป็นผู้จัดการทีมระดับแนวหน้า สตีวีไม่ใช่คนที่พูดมากนักในฐานะกัปตันทีมในห้องแต่งตัวแต่เมื่อเขาพูดทุกคนจะฟังเขามันแปลว่าเขามีเหตุผลตอนที่เขาพูด อาชีพการคุมทีมของเขาเติบโตอย่างน่าประทับใจมันไม่ง่ายที่จะได้แชมป์ลีกในสกอตแลนด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับสโมสร ตอนนี้เขาพร้อมที่จะก้าวมาอีกขั้นและมันเป็นการขยับที่กล้าหาญมากเช่นกันเพราะว่าความคาดหวังในสโมสรที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อย่างแอสตันวิลล่านั้นสูงมากมันไม่ง่ายแต่นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการเขาอยากจะแสดงให้ผู้คนเห็นว่าเขาสามารถสร้างความแตกต่างในวงการฟุตบอล จนกว่าจะพบกันใหม่ผมหวังว่าคุณจะสนุกสนานกับการอ่านความพยายามครั้งแรกในการเขียนคอลัมน์นี้ของผมผมชื่นชอบช่วงเวลาของผมกับสโมสรลิเวอร์พูลมากและผมเป็นแฟนตัวยงที่ดูทุกเกมแต่ผมยังอยากจะเป็นโค้ชและมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากที่ได้ดูแท็กติกการเล่นของลิเวอร์พูลและผมเรียนรู้มากมายหลายอย่าง ผมกำลังรอคอยที่จะได้แบ่งปันความเห็นของผมต่อไปในฤดูกาลที่หวังว่าจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ของหงส์แดง ไว้เจอกันใหม่เดอะเขา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ